ยังไงอ่ะ
สุดยอดมากเลยเหรอ
ตัวนี้ไปเป็นเพื่อน
ว่าดีขึ้น
สีแดงมา แต่เรียนเลย
ก็ยืนนะเก็บนี่ มาดู
เย่ไม่ปาน โอ้มสิมาเกาเร็ว
อ้าเกาไม่เลย
5 9
อ้าเกา
ก็ได้
เจ็บที่มือ
ไม่อะ
เอ็นหรอมา
อ๋อม่วงม่วงเลย
เชื่อได้จากกี่ที่เชื่อวันนี้เชื่อวันนี้วันนี้นะ เชื่อวันนี้เสียได้กี่ที่ อันนี้วันนั้น เจ็บเจ็บเนาะ
แดงอะไรใส่เสื้อสีน้ำเงิน
ที่ควาย อ๋อนี่
เวลาจิ้มมันจะ
สามยี่โก ไอ้มีไม่เลยเลย
ท่านผู้ชมก็ไม่
แต่มันเล่นกันตั้งใหญ่
ตัวริโบรัว
กิน
ได้หมดเจอนี่ค่ะ ยิง อุ้ยดันไม่ได้
ให้คิมดูดกลางแล้ว
ตัวเนี้ยบ้าพลัง ไม่ถึงกอง
ต่อไปเตียง เจ็บ
ขาเล
ยิงกีตันเลยยิงกีตันเลย
เล่นเกือบร้อยเลยนะ91
ก็ดีแบบกิริตนะ
91.75
ก็คือ
ไม่คนเลย
ไงกี้ไม่รับ
รับลืมไงตามที่
แล้วก็นึกว่าพ้นแล้ว
ก็รับดี
เออ
ดีมั้ง
เออ อันนี้ปล่อยหลังนี้ชื่อรับได้รับ ถึงมีนั้นนะคนเลย อันนี้กล้ามได้ด้วยไหม โอ้โห เต็งเลยนี่
ลกมันเด้งนะ
โอ้ย เช็คเช็ค
เบาอยู่
กิน ใช่
ซูมพี่เคนเสิร์ฟ โอ้ย
จะไปเจอเล็กเลยเหรอ จะเล็กเลยเหรอ แต่จริงจะกำเล็กเลย
ตัวมินที่กระเด้ง
อย่าฟัง
จนเน็ต
บ้าแล้วตัวนั้นบ้าพลัง เบอร์5สีแดงนี่บ้าพลัง
เนื้อแจ๊ดชิดเขา เดินมาแล้ว
ใช่วันก่อนกูก็มาเล่น Facebook กู
เร่งมาดับวัน
เขาเรียนเทคนิค
ก็จะเป็นหญิงเนี่ย
เรียนบัญชี
ไหนไม่เปลี่ยนยืน จะได้เลย
ข้างหลังเดี๋ยวกลมเลยไอ้บัวกงเจ็บบัง
ซื้อลงไปเลยสีข้างล่างเลย
มือสั่นอ่ะ
อ่า
เยอะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ขึ้นไปเดี๋ยวก็ดูนะ ไม่รู้ข้ามไม่ข้าม โอ้ข้ามครั้งนี้นะ
ม้วน นั่น
ไม่เดียว
โอ้เที่ยงตบครับ กระโดดตบครับบ้าพลัง
เป็นไงบ้าง เอาบน
ไอ้กินเยอะ
มอดิ
ปีนั้นเหรอ
หายบิน
เด็กเป็นโรคเด็กเป็นโรค
มั่วเลย มั่วเลยเด็กเป็นโรค
ลงไปเลย
ใช่เด็ก
เด็กเป็นโตกับเด็กเป็นโต เด็กเป็นโตเว้ย
จะเป็นลูกเนียงไม่ได้เลย
ตอนมองเป็นมองเป็นเลี่ยงอะไร
โอ้
ไอ้นี่ยกขึ้นมาบ้างเต้นเลย
จุดวัน
ไอเที่ยงตบอีกแล้วเหรอ
ครับ
ออกนะเมื่อกี้ตบออก
ตบออก ต้องตบออก
ต่อลูกวันเล่
ไม่ใช่ตบ
เดี๋ยวกูจะตบมัน ลูกขึ้นไม่เกิน3 เมตร
โอ๊กแต่นี้
ออกเร็ว
ไม่ได้มาแล้วก็จำได้
ไม่ออกจบไม่ได้
ไปเริ่มเมื่อยแล้ว
ภาพเล็กยัง
เด็กเป็นโตเด็กเป็นโตเรื่องเป็นโต
ไม่โอ๊ก แดงในเจียมไหน เราก็เล่ปี
มางี้
เกย ให้เปิดเวทลั่งเลย อีกนิดนึง
เมื่อวานสีม่วงก็แพ้มาแล้วใช่ไหม
สีม่วงนะตรงนี้ สีกว้าไป
ตาดิ ก็เลยละ ปีโ
เด้งเดี๋ยว ตีอะไรเด้ง จบไปลูก
กินไม่ได้แล้วนะเกม
บ้าพลังไงตัวนะ